สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สามพัน กว่าท่านนะคะ วันนี้มา ใน เวลาที่หลายๆคนน่าจะไม่ค่อยชินนะคะ เพราะว่าปกติแล้วจะเจอเจ๊ฟองเบียร์ก็คือจะเจอเย็นบ้าง แล้วก็พบเจอกัน ในวันหวยออกเอ้ยก่อนวันหวยออกนะฮะ อ่า จะไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์รัฐบาล อ่า ก็จะปกติก็จะเจอในรูปแบบฮานอย ลาวเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเติมเลขมงคลเลข สวยๆ นะฮะ ใส่ลงไปในช่อง อ่ะ ไม่รู้เลขไหนมาแรงไม่รู้นะ เราเอาตาม ตามความชอบนะฮะ ตาม เออ ตามสิ่งที่เราแบบ เราชอบอะเนาะ เออ อันดับแรกเลยเลขเราเราคนเราจะซื้อเลขหนึ่งเลยมันต้องเกิดจากความชอบก่อน นะฮะ เออ มันเกิดจากความชอบส่วนตัวก่อน เออบางคนบอกอุ้ยที่อันนี้แม่นมาก อันนี้แบบว่าเขาว่าแม่นนู่นนี่นั่นแม่นนะฮะ เออ แม่นแค่ไหนหรือ ยังไงเนาะ พูดถึงอะ เราไม่ชอบอะเราก็ไม่ซื้อใช่ไหม อืม เลขมันเราเรามันไม่ชอบจริงๆ เราก็ไม่ซื้อนะ อู้เจ้าเนี้ยแม่นมากเลย นะ ให้ศูนย์ศูนย์เงี้ย ไม่ชอบอะไม่ซื้อ เออเนาะมันก็อยู่ที่เราแหละ นะแต่แค่ว่าเราจะชอบตรงกันหรือเปล่า นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะ นี่เลย สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะคุณอุ้ยสวยอ่ะ คุณแม่สวยมากอ้าวอ้วโลดนะคะเลิศอ่ะ ให้อ่างวดนี้ชอบเลขหกนะคะ ชอบหก จริงๆแล้วลังเลมากเลยหกกับเก้า นะครับอ่าใช่ไหมปกติชอบหกเก้าเซ ฉันรู้นะเธอ อ่ะ หกนะคะ ไม่มีใครให้แม่นนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะอ่าอยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะ โอกาสหลายๆอย่างเนาะอ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะโอกาสหลายๆอย่างนะคะ ดวงด้วยนะคะเอ่อต้อง ควบคู่กันไปหกอะไรหกอุ้ยอุ้ยดูสิ คุณเชียร์แบบว่า คนเชียร์แบบว่าหกห้ามันแน่นเลย อ่าพอดีฉันเขียนหกเท่านั้นแหละ คนเขียนหกห้ามาตามมาเป็นแถวเลยโธเลขอะไรอ่ะทำไมเชียร์ทำไมพิมพ์หกห้ากันมาเป็นแถวเลยเลขอะไรอ่ะ โอ้เห็นไหม พอฉันพิมพ์ เออ เขียนหกแค่นั้นแหละ โอ้โห พิมพ์หกห้ากันมาเป็นแถวเลย กลุ่มเจ๊ฟองเบียร์มหารวยสามสิบเก้าปิวค่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยว ถามแอดมินก่อน ปกติแล้วคือกลุ่มถ้าเรามีปัญหาเนี่ยแอดมินก็คือจะแจ้งเลยนะ มหารวยสามเก้าหรอ นานหรือยังคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะแม่ ใครจะบูชาธูปนะคะธูปจุดเลขนะคะ อ่าธูปจุดเลขธูปอ่าในการขอโชคนะคะใครนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่บ้านอยู่ก็อ่าอยากจะได้ธูปมงคลนะคะธูปอันที่ อ่าเอาไว้จุดขอโชคลาภนะอ่าก็สามารถบูชาได้นะคะหนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าบาทจะส่งฟรีพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะอ่าหนึ่งชุดแปดแท่งนะคะผ่านการปลุกเสกแล้วก็อ่าการทำพิธีนะคะ อย่างครบเสร็จสรรพสมบูรณ์เลยนะคะอ่ะหนึ่งชุดก็ หนึ่งร้อยเก้าบาทสามารถพิมพ์คอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาว่าทอทหารแปดแค่นั้นคือจบนะแม่นะอ่ะโอเค ขออนุญาตต่อนะอ่ะนานแล้วอ๋อนานแล้วหรอ ถ้านานแล้วอ่ะใน คือถ้านานแล้วเจไม่รู้ว่า อ่าแอดมินอ่ะเขาดึงเข้าใหม่หรือยัง นะคะอ่าเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ มันจะมีมิจฉาชีพเข้าไปกวนอยู่ในกลุ่ม นะฮะอ่าพอมิจฉาชีพเข้าไปกวนในกลุ่มแล้วคราวนี้ก็อ่าเราก็ เปลี่ยนกลุ่มย้ายกลุ่มการแอดมินก็ส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มใหม่ไป นะฮะ เออแต่เราก็พยายามนะคะพยายามแบบ ตอบกลับคนที่อยู่ในกลุ่มเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไอ้มิจฉาชีพอะมันเอาบอทเข้าไป อ่ะเดี๋ยวแคปเลยดีกว่า สามพัน เนาะอ่ะ รอบเดียวเลยนะเอาหกนะ วันนี้ขอให้หกมาเด้ออ่ะ อ่ะขอให้หกมาเด้อ อ่ะหกสี่หกเก้าหกห้านี่มีหกห้าในใจคุณแม่ไหมมี เม็ดเดียวหกหนึ่งค่ะ หรือใครจะสองเม็ดสามเม็ดก็ได้แล้วแต่เลย ตามความชอบ เลิศมา สวัสดีจ้าเพิ่งมาจ้า บูชาธูปนะคะหนึ่งชุดร้อยเก้าบาทค่ะคุณแม่ พิมพ์คอมเมนต์หน้าไลฟ์สดนี้ได้เลยว่าทอทหารแปดนะคะอ่ะ ตามนี้เลยนะหกสี่หกเก้าหกห้าแล้วก็เดี๋ยวเจ๊ฟองเบจะไปแล้วจ้ะคุณแม่หนูจะไปแล้วแหละ อ่า มาไวไปไวนะคะไลฟ์นี้ เออเรามาไวแล้วเราก็ไปไวนะคะไลฟ์นานไม่ได้นะคะเดี๋ยวเพจล่าสุดดิฉันแบบว่าลงลาวไปแป๊บเดียว โดน ละเมิด มาตรฐานชุมชนบน Facebook อีก อะไรสวัสดีค่ะแม่ผ่องไม่ใช่แม่ผ่องลูกแม่ ไม่ได้ผ่องอะไรขนาดนั้นก็ลูก อ่ามาแล้วค่ะคิดถึงค่ะคิดถึงเช่นกันค่ะตัวเอง โอเคนะคะ ผิดพลาดประการใดกับขออ่าขออภัยด้วยนะคะ อ่าเป็นเพียงแนวทางก็อยากให้ทุกคนดูไว้เป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอ่าชอบก็สามารถเอาไปเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคได้นะคะสำหรับแนวทางตัวนี้เนาะอ่ะคุณแม่ โอเคค่ะ อุสาธุเลยค่ะสาธุเลยสาธุเลยสาธุเก้าเก้าสิบสิบอะไรก็ว่าไปเลยนะดิฉันก็โอ้โหอยากจะให้มันมาเหลือเกิน เออสาธุเก้าเก้ามันน้อยไปสิบสิบไปเลยค่ะลูก สาธุสิบสิบค่ะเจ๊เออเลิศเห็นปะ อืม คือเราสวยยังไงมันมันต้องเลิศอยู่แล้วลูกเออ นะสาธุเก้าเก้าสิบสิบอะไรก็ว่าไปเลยค่ะทะลุไปเลยเนาะทะลุเพดานไปเลยค่ะ เออความสวยเรามาอยู่แล้วเนาะเออไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบมาแอบแบลแล้วเออ สาธุเก้าเก้าคือไม่ไม่ได้แล้วคือต้องสิบสิบไปเลยเนาะเออ อะไรที่มันเวอร์เวอร์อลังการเราต้อง อย่างนั้นแหละอ่ะโอเคนะคะหกค่ะหกนะหกสี่หกเก้าหกห้าเม็ดเดียวหกหนึ่งนะคะผิดพลาดตรงไหนกับขออภัยด้วยนะคะเจ๊ฟองเบียร์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์บอกก็เป็นเพียงแค่แนวทางในอ่าในการเอาไปเป็นตัวเลือกนะคะอ่าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะอ่าเม็ดเดียวชอบมากๆเลยงวดเนี้ยชอบดิฉันชอบหกหนึ่งมากนะหกหนึ่ง สามตัวเจ็ดหกหนึ่ง เก้าหกสี่แล้วก็แปดหกศูนย์นะจ๊ะอ่ะโอเคนะแม่นะหนูลาแล้วนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะอ่ะกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาแล้วก็ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะแล้วก็ที่คอยส่งกำลังใจคอยทักทายกัน นะคะอ่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะสิ่งใดที่ท่าน อ่า ตอบโต้หรืออ่าทำการตอบสนองพูดคุยกับเรามานะคะโดยการส่งกำลังใจก็แล้วแต่หรือการพูดคุยก็แล้วแต่ขอให้ท่านนะคะทุกทุกท่านนะคะได้กลับไปเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองร้อยเท่าพันเท่านะคะทวีอ่าทวีคูณเข้าไปนะคะอ่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะคุณแม่อ่ะขอให้ได้กลับไปแบบปังๆเลิศๆเลยอ่ะสาธุนะคะสวัสดีค่ะ